จะพาแม่นะครับไปหาหมอนะครับ เพื่อที่จะไปตรวจเลือดนะครับ น้ำตาลนะ เมื่อวานนี้ก็ไปเอ็กซเรย์ปอดเฉยๆนะ FC แล้ววันนี้นะครับก็จะไปตรวจเลือดนะครับ ค่าของน้ำตาลนะ FC Let's go จะรอข้างนอกนะฮะ FC ก็เตรียมตัวอะไร อ๋อ แม่นนะฮะ ได้ นี่นะครับ ก็เดินมา แล้วก็จะเตรียมตัวไปโรงพยาบาลอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เนาะ นะฮะ โรงพยาบาลแล้วนะฮะ FC นะฮะ ก็จะเดินไปนะครับ FC ที่แม่ผมเดินไปเมื่อกี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วเนาะนะฮะ ตรงจุดเดิม ก็อาจจะมาสายนิดนึงนะฮะ ตึกผู้ป่วยนะ FC นะ ตึกนี้ คนเยอะอยู่ คนไม่เท่าไหร่นะฮะ
คุณฐานที่วรารัตน์ขอเชิญที่จุดซักประวัติ1ค่ะ คุณธีราพลเวชขอเชิญจุดซักประวัติ2ค่ะ
นี่ผมก็จะไปกินข้าวต้มนะครับ ที่โรงพยาบาลนะครับ ที่ธาตุนะฮะ ก็พาแม่มาตรวจนะครับ โรคเบาหวาน FC นะฮะ ถึงแล้วห้องครัวโรงพยาบาล
เอาอยู่บ่
เอา แม่ผมว่าเขาไม่ให้กินนี่แม่นบอก
ไม่กิน
ก่อนที่จะตรวจอันนั้นนะ
เจาะเลือดเล่า
เจาะเลือดแล้วบ่
เจาะเลือดแล้วเล่าเขาเคยกินข้าว
แล้วผลเป็นมาเลยสัน ฮะ
น้ำตาลได้130
แล้ว
รอพบแพทย์
สูงวะ
มีแล้วพอดี
มีได้น้ำปลาเธอแล้ว
กินซ้ำนี้
ฮะ
เขากินซ้ำนี้เขาไม่กินเค็ม
โอ้ จากจะหลุดอยู่ ตอนนี้แม่ผมก็รอพบแพทย์อยู่เนาะนะ FC นะครับ แล้วก็รอฟังอีกทีว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ อย่าลืมนะ FC นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้นะ FC ขออนุญาตลงคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับผม